ด้วยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบหลายเดือนที่ผ่านมา อาจทำให้ใครหลายคนจำเป็นต้องละทิ้งโอกาสในการออกเดินทาง มาเริ่มต้นออกเดินทางไปด้วยกันอีกครั้ง Let's journey, we'll be happy. สวัสดีค่ะ ชาวหมีหนีเที่ยว ทริปนี้ปลายทางที่เราตั้งใจไว้ คือจังหวัดจันทบุรี
เดินทางกันแต่มืด เราจะไปจันทบุรีกันนะครับผม
ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืด ไป เกาะล้อรถหมีไปเที่ยวกันเลยค่ะ ออกจากบ้านมาได้แป๊บเดียว ฟ้าก็แลบซะแล้ว เหมือนฝนกำลังจะตก
บรรยากาศกูว่าตกแน่ๆ
หมีใหญ่ขอแวะจอดรถ เพื่อปรับเปลี่ยนอุปกรณ์สำหรับถ่ายคลิปกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร อุปสรรคในการเดินทางทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างมีความสุขได้เสมอ
ไป
สำหรับเราสองคน เวลาเป็นสิ่งมีค่ามากกว่าเงินทองจริงๆค่ะ หากต้องรอให้ร่ำรวยก่อนแล้วค่อยออกเดินทาง วันนั้นเราอาจจะไม่มีเรี่ยวแรงเหลือพอแล้วก็ได้ เราคิดเสมอว่า ทุกๆการเดินทางของเรา ทุกๆที่ที่เราไป มันจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไป ที่จะพิเศษไปกว่านั้น ก็คือการได้มีรูปถ่าย มาเก็บไว้ดูทุกครั้งที่นึกถึง
เลิกดี หรือจะเปลี่ยนเป็นภูทับเบิกดีวะ ฝนตกเลยเหี้ย เฮ้ไม่ได้ขัดกูเลย เอาไง เอาไง ฝนแม่งลงในเหี้ยหน้าไปนู่นว่ะ หรือไง
กลับรถเนี่ยข้างหน้า
กูจะไปใช่ไหม เอาไง ไปเลี้ยวกลับ
ไปภูทับเบิก
แค่นั้นแหละ ช่วยไป ช่วยหน่อย ในการเดินทาง <laughs> ไปทะเลแล้วฝนตกสงสัยจะไม่ work
การเปลี่ยนแผนการเดินทาง เกิดขึ้นได้เสมอ นี่แหละ ที่เขาเรียกว่าสีสันของนักผจญภัย ที่จะทำให้เราพบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน สำหรับนักเดินทางแล้ว คงจะไม่มีช่วงเวลาใด สุขใจเท่ากับการเริ่มต้นออกเดินทาง ความสนุกระหว่างทาง มักมีค่าเท่ากับปลายทางเสมอ
โอเค กลับมาออนไลน์ครั้งแล้ว จากเมื่อกี้ฝนตก
ฝนตกออกจากตั้งแต่ออกจากบ้านก็ฝนตกเลย
สนุกสนาน
ใส่ชุดกันมาใส่ชุดกันฝนกันมาจนเนี่ยน้ำมันหมดถัง
เหรอ
ก็มาจอดพัก <coughs> ปั๊มแรกที่เลี่ยงเมืองสระบุรีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะออกลพบุรีแล้วก็เพชรบูรณ์เป็นลำดับต่อไป
โอเคป่ะป่ะ
เหมือนเมื่อเช้าพูด
ป่ะวันนี้ทัวร์มั่วๆอยากไปไหนก็ไปเมียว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  ชื่ออะไร ชื่ออะไรเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวชื่ออะไรเหมียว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  ตุ๊บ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  เห็นปะ
พอฟ้าเริ่มสาง ก็เริ่มหายง่วง ออกจากลพบุรีมาได้สักพัก แสงแรกของวันใหม่ ก็เริ่มทอประกายมาทักทายเราในยามเช้า ได้เวลาออกเดินทางกันต่อแล้วค่ะ
ไอ้เชี่ยมีหมอกตลอดทางเลยอ่ะ โอ้ตัดสินใจมาถูกเวนด้วยไอ้คันนี้เจออีกแล้ว
เราเรา เรามาทับเบิกเราก็ไม่เคยเจอ บอก
ในช่วงเวลาเดียวกัน ที่ได้ยินเสียงท้องเริ่มร้อง บอกว่าหิวแล้วนะ ผู้อาศัยหมีก็เริ่มสะกิดบอกหมีใหญ่ ว่าให้ชะลอรถ และช่วยกันมองหาร้านข้าวข้างทาง พอดีที่เหลือบไปเห็นร้านไก่ย่าง อยู่ฝั่งตรงข้าม ทั้งสองหมีก็ไม่รีรอที่จะกลับรถ มาทานข้าวเช้าด้วยกันค่ะ
ก็ตอนนี้เราอยู่ร้านไก่ย่างบัวตองนะคะ กินข้าวเช้ากันแล้วก็ สั่งอาหารไว้แล้ว อันนี้เดินมาเอาแก้วน้ำส่วนตัวเนาะมาตรการโควิดนิดนึง
มาแล้วนะคะ ไก่ย่าง เราสั่งไก่ย่างหนึ่งตัว โอ้ หน้าตาน่ากินมากเลย อันนี้ข้าวเหนียว น่ารักมาก ใส่ห่อมา แล้วก็ข้าวสวย แล้วก็ผัก แล้วเดี๋ยวเรามีทอดมันปลากายอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวตามมา
หน้ามันสว่างมากอ่ะตัดละ
ตอนนี้ก็อาหารเช้านะคะ ที่ร้านไก่ย่างบัวตองเราเราสั่งไก่มาตัวหนึ่งแล้วก็ทอดมันปลากาย
อืม
เดี๋ยวกินแล้วก็อาจจะรวบเช้ากับกลางวันเลย
ป่ะมามารีวิวดิมีของแล้วมากินบ้างน่ากินป่ะโอ้โหไก่ อ๋อผมไม่เล็งไม่ได้ตรงเลยอืมมีไก่มีน้องหมาพื้นที่ด้วย น้องหมาพื้นที่ด้วย จะกินก่อนเดี๋ยวไปไหนต่อ
อิ่มจากข้าวเช้า ขอแวะหากาแฟกินสักแก้ว นั่งตากแอร์เย็นๆสักแป๊บ
กี้มาแดดยังลืมๆอยู่เลยสักพักฝนตกแม่งสักงั้นชีวิต
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลุยฝนกันต่อเพราะว่าจอดอยู่ที่นี่นานแล้ว แล้วก็เมื่อกี้ไลน์ถามที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปนอนกระโจมกันเหมือนเดิม เดี๋ยวไปเจอกันบนภูทับเบิกการเดินทางของเราในครั้งนี้ เกิดขึ้นจากความตั้งใจ ที่จะพาตัวเองออกไปสร้างรอยยิ้ม และหลีกหนีความวุ่นวายในเมือง อย่างน้อยสักวันสองวันก็ยังดี หมีใหญ่ก็ยังคงวุ่นวายอยู่กับการดูแผนที่ นี่ขนาดพี่สไปเดอร์แมน ยังหนีมาขายพวงมาลัยที่นี่เลย ความร้อนที่สะสมมาหลายชั่วโมง ทำให้เมฆก่อตัว จนกลายเป็นน้ำฝน โปรยปรายลงมาพอให้ได้ชุ่มฉ่ำขึ้นมาบ้าง ดีนะที่ฝนตก ไม่งั้นคงได้ใส่ชุดกันฝนเก้อ เพราะถ้าฝนไม่ตก ก็คงร้อนน่าดู ฝนตกหนักตอนอยู่บนรูทสิบสองพอดี ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากๆ โค้งก็เยอะ แถมถนนก็ลื่น แต่ช่วงเวลาที่ฝนตกนี่แหละ มักจะเป็นช่วงเวลาที่สวยงาม ต้นไม้ใบหญ้าก็ดูเขียวขจี บรรยากาศสดชื่นมากๆ และที่สำคัญ เหมือนได้ล้างรถไปในตัว ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
โอ้โห ติดด้วย อื้อหือบรรยากาศ
บรรยากาศของเขาค้อ ในช่วงเวลาหลังจากที่สายฝนหยุดโปรยปราย
อะไร
เราขับรถเข้ามาทางด้านหลังของวัดผาซ่อนแก้ว
อะไร
เป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง
มันจะไปไหน
ที่ไม่ค่อยมีผู้คนรู้จักมากนัก
โอ้โหเฮียทางขึ้นแม่งสวยว่ะ
ช่างเป็นบรรยากาศที่ไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่ อาจเป็นเพราะเวลานี้ เพิ่งจะผ่านพ้นสถานการณ์ต่างๆมาได้ไม่นาน จากภาพของเมืองท่องเที่ยว ที่เคยมีรถยนต์และผู้คนคึกคักในวันก่อน กลับเงียบสงบอย่างไม่น่าเชื่อ นักท่องเที่ยวบางตา แต่ก็ดีไปอีกแบบ เพราะบางทีแล้ว การที่มีนักท่องเที่ยวน้อย ทำให้เราซึมซับกับธรรมชาติรอบตัวได้อย่างเต็มที่ อยากจอดตรงไหนก็จอดได้ อยากแวะถ่ายรูปมุมไหนก็ทำได้
เคไปเลย
ถนนด้านหลังวัดผาซ่อนแก้ว เป็นทางขึ้นภูเขาสูงชันมาก ทะเลหมอกออกมาต้อนรับเรา ลอยฟุ้งเต็มยอดเขา
ถ่ายไล่
โอ้ย ข้างหลังเราเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะ แล้วก็ดูดิฝนกำลังตกน้ำไหลลงมาเป็นทางเลย แล้วดูหมอกตรงนั้น มาเป็นหุบพอดีเลย กับหมอกบนยอดเขาสวยมาก
ป่ะพาไปดูต่อ
สวย เป็นไงอ้วน
หืม
โอ้ยวิวสุดยอด
ตอนแรกเจอฝนก็น่าเบื่อเจองี้ข้างหน้าดูหน่อย
อะไรนะ
ตอนแรกเจอฝนก็น่าเบื่อเจองี้ข้างหน้าดูหน่อย
สวย
กันนะ
และก็ไม่พลาด ที่จะต้องแวะจอดถ่ายรูปกันอีกตามเคย
เดี๋ยวพี่ยืน เดี๋ยวพี่ยืนบังรูถุงดำให้แล้วหนูก็ถ่ายให้ติดให้ติดยาวๆไปเลย ถ่ายจากตูดรถไปเลย อ่ะเอาเร็ว อ่ะ อ่ะเย็นแล้วเราจะไปไหนต่อ
ทับเบิกแล้วนะคะ ก็ซื้อของอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามุ่งตรงขึ้นสู่ภูทับเบิกเลย แล้วก็ไปที่พักกัน
เราขับรถขึ้นภูทับเบิกกันในเวลาบ่ายสามโมง แดดค่อนข้างแรง ชุดกันฝนที่ใส่กันตั้งแต่ตอนที่อยู่เขาค้อก็ยังไม่ได้ถอด
แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปิดกลางทาง
ขับมาได้ไม่นาน หมีใหญ่ก็จอดแวะอีกครั้ง
ได้นะได้หน่อย
เพื่อเซ็ตอุปกรณ์ถ่ายทำ
โอ้เรามาตั้งแต่เขื่อนยังไม่เสร็จตอนนี้เขื่อนเสร็จแล้ว
ด้วยระดับความสูงจากน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร ภูทับเบิกจึงเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของเพชรบูรณ์ และก็ยังเป็นยอดเขาที่มีหมอกให้ชมตลอดทั้งปี ที่นี่จึงกลายเป็นอีกหนึ่งสถานที่ของนักล่าหมอก มีหมอกให้นั่งดูเพลินๆกันได้ตลอดทั้งวัน และนั่นก็เป็นเหตุผลหลักๆ ที่เราเลือกที่จะมาที่นี่กันอยู่บ่อยครั้ง หลงเสน่ห์ของภูทับเบิกเข้าจริงๆแล้วค่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด โค้งเพื่อขึ้นภูทับเบิก เป็นถนนที่ใครหลายคนหลงใหล เมื่อผ่านโค้งมาได้สักครึ่งทาง ก็จะเริ่มมีหมอกให้เห็นทั้งสองข้างทาง
นี่สี่โมงเย็นนะคะ ที่ภูทับเบิก เอาอีกแล้วไม่เห็นทางอีกแล้ว โอ้ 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 ว้าวภูทับเบิกตอนสี่โมงเย็น สุดๆ แบบว่าหมอกมันลอยมาแบบปะทะหน้า เย็นมาก
อ่ะสภาพประมาณเนี้ย
สุดท้าย เราได้ที่พักแล้วนะคะ เป็นบ้านกลางแสงดาว นู่นป้ายอยู่นู่น ก็คือเลยจากริมผาเข้ามา มาสุดทางเลยอะ่ะ เป็นโดมในราคา หนึ่งพัน บาท โอเคอยู่ มีพัดลมอะไรนะ มีพัดลมไอน้ำให้ด้วย มีอาหารเช้าให้ด้วย แตกต่างจากเมื่อสักครู่โดยสิ้นเชิง
อืม แวบแวบ โอ้โหเราอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านกลางแสงดาวนะคะ ภูทับเบิก วันนี้เราเลือกนอนโดม เป็นแบบนี้เลย ข้างในมีเตียงผ้าห่มนุ่ม มีน้ำ มีกาต้มน้ำ มีไอ้พัดลมไอน้ำอะพัดลมฟอกอากาศให้หนึ่งตัว มีทีวี คือจะบอกว่า ดีมากในราคา หนึ่งพัน บาท มีอาหารเช้าให้ด้วย อันนี้เราได้ห้องสอง ดูในห้อง เจ๋งมาก ได้ feel เดียวกับม่อนแจ่มนะ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
หนาวมาก
บรรยากาศรอบๆโดยรวม
ตอนแรกละโมบโลภมากนะตัดสินใจ ตอนนี้ก็ ทำท่าว่าจะไม่หมด
ป่ะ ไปดูข้างนอกกัน อืม เฮ้ย
ช่วงเวลาราวๆเจ็ดโมงเช้า เราตื่นขึ้นมาเดินชมบรรยากาศรอบๆที่พัก ดอกไม้เบ่งบาน ต้อนรับแสงเช้าที่กำลังสาดส่องลงมา นักท่องเที่ยวหลายๆเต็นท์ เริ่มตื่นออกมานั่งดูหมอกกันที่ระเบียงด้านหน้าเต็นท์ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนได้ละทิ้งบางสิ่งออกไปจากใจ
ไข่แดงมาแล้ว ว้าว แมลงกำลัง นี่อ้วนดูแมลงกำลังกินเกสรดอกไม้
แค่ช่วงเวลาสั้นๆ กับบรรยากาศแบบนี้ แทบจะลืมชีวิตที่วุ่นวายในเมืองกรุงไปซะสนิท
โอ้ตรงนั้นก็มีโดมนะ
พระอาทิตย์ โผล่ขึ้นมาต้อนรับเราอย่างอบอุ่น
มีโดมสีขาวเต็มไปหมดเลย นี่ก็มีโดมสีขาว นี่ก็มีโดมสีขาว ขวามือนั้นน่ะ เราไต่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 ระดับขึ้นมานั้นน่ะ ถนนที่เราขึ้นมา
จุดเด่นของภูทับเบิก คือสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ในแต่ละช่วงเวลา เราจะเจอได้ทั้งแดด ลม ฝน และหมอก สลับกันไป นั่งดูหมอกที่พัดผ่านลอยขึ้นมาจากหุบเขาด้านล่างซะจนเพลิน ราวกับเวลาได้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ ปล่อยอารมณ์ให้ไหลไปกับสายหมอก เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่ง ที่ได้อยู่กับตัวเอง และรู้สึกมีความสุข
อาหารเช้ามาแล้วค่ะ ขนมปังไส้กรอก แล้วก็ข้าวต้ม ตามอัธยาศัยกันนะคะ กินแล้วก็นั่งดูวิวแบบนี้เล
แดกไม่ก็ขี้
ย แดดมาแววอ่ะ อืม ตอนนี้เราเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังจะออกจากเอ่อบ้านกลางแสงดาวภูทับเบิกแล้ว แล้วเดี๋ยวเราลงจากภูทับเบิกแล้วก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพเลย คงไม่ได้แวะไหน อาจจะมีแวะกินข้าวแวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ณตอนนี้นะ เที่ยงหมอกยังแบบว่าข้างหลังเรานี่คือไม่เห็นอะไร เพราะว่ามันมันหมอกเต็มเลยนะคะ เนี่ยหมอกหมอกเต็มเลย กลับบ้านกันแล้วนะวุ้นเนาะ ถือว่ามาพักผ่อนนะคะ สองวันหนึ่งคืนที่ภูทับเบิกไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ แล้วก็เจอกันทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ป่ะ
กลับบ้าน
ป่ะ
ลาแล้วนะภูทับเบิก
บ้าไปแล้วเมียกู
เดี๋ยวมาใหม่
ขวาแน่นอนซ้ายกูก็ตายไอ้เหี้ย ไอ้จัดขึ้นอย่างนี้
ถ้าถ้ารู้ถ้ารู้ไม่ไหว
โอ้ ไป
โอ้โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์
เดี๋ยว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 
ล้มได้ไงวะ
มันลื่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ย
แล้วมา
ออกมา ออกมาทางนี้ ทางมันค่อนข้างเละนะคะรถสะบัดไปทีหนึ่งแต่ว่าวิวข้างหลังสวยมากเลย ทางเละมากเดี๋ยวขอตั้งตัวแป๊บหนึ่ง สรุปไปไม่ได้นะคะกลับทางเดิม มันน่าจะเป็นทางออกของ รถกระบะรถใหญ่อะไรอย่างเงี้ยกลับข้างหน้าเหมือนเดิม สุดท้ายก็เจอทางออกแล้วนะคะ ลงแบบนี้เลย